Thôi. Trong thế gian em là tất cả. Ông xã em number one, number one, number one. Ông xã sẽ yêu em hoài kể từ đây tới ngàn sau.
โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็จะพามารีวิว อาร์ ซี ครับ อาร์ ซี ร้อยครับพบกับเจ้าของรถเลยครับ
อยู่
ชื่ออะไรครับเจ้าของรถ
โอ้ย
ชื่ออะไรครับ
ดูโจครับ
อ๋อ วันนี้มารีวิว
โอ้ย
อาร์ ซี ครับรีวิวหน่อยครับทำอะไรไปบ้าง เร็วเร็ว
ฮะ
รีวิวหน่อยครับ ทำอะไรไปบ้าง
ไม่โดนเลย
รอครับรอ ขอบรอครับ
บันไซ
วันใจขอบเท่าไหร่ครับ
หนึ่งจุดสี่
โอ้ใส่ใหญ่เกินครับ อะไรครับเนี่ย
ประกับคันเร่งครับ
ของของอะไรครับ
โมตัวครับ
เยสเอาว่ะ นี่เรือนไม้บลูทูธครับ ตัวนี้ก็เป็น สัญญาณกันขโมยครับตัวนี้ <coughs> รุ่นนี้มีเต็ดครับ
ยังอยู่วะ
ทำอะไรไปบ้างครับเครื่อง สเต็ปเครื่องบอกหน่อยครับ
ห้าหกครับ
อ๋อห้าหก
ถูกห้าหกครับ
ห้าหกล่างเดิมเหรอครับ
ครับ
อ๋อ ไล่จบยังครับคันนี้
ห้าหก บุหรี่กัน
เอา ท่อเหรอครับ
พ่อ ลาซาด้า
อ๋อท่อท่อสูตรลาซาด้าหรือวัยรุ่นลาซาด้าบ่นี่ มีพลังชักเดิมมาซ่าน คาบูเป็นของอะไรครับ
ห้องแดดครับ
เยส หมดหมดกี่บาทครับรถคันนี้
หลายอยู่
สบาย เยอะนะครับสภาพโดยรวม นี่เจ้าของรถก็เท่นะครับเข้ากับรถเลย เอสเอาเรื่องมา ส่งเอาเรื่องนะ ใครอยากเจอทักมาได้นะครับ พร้อมจัดพร้อมบวกครับบอกเลย
อยากโดนเวียบนางเสียงเลย
นี่ เฮ้ยเขาว่าเขาบอกว่าอยากโดนเว็บนั่งแซงครับเนี่ย เดี๋ยวลองออกตัวให้ดูหน่อยครับ
โอ้ยเดินยาง
เดินยางเดินยาง ว่าเอาเกียร์ว่าเอาเกียร์โอ้ไม่ได้เลย เอ๊ะ รถมารถมา เฮ้ยรถมารถมา รถมาทุกคนรถมา ถนนเส้นนี้รถ วันนี้ไม่รู้ทำไมมันเยอะนะครับ มามามา เอ๊ะเรามีการเบิร์นยางด้วย
เอา เอาของไหนกันเนี่ย
เอ๊ะโอ้เอาเรื่องว่ะ โอ้ วิเลียงได้นี่ วิ่งแหงของมันเด่นแหงอยู่ เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาป่ะ โอ้ปี ไปแล้วครับ เย็ด โอ้ยนอนขับอ่ะ โอ้ สุดจัด นี่สุดอีหลีเลย มีมีนอนมีนอนมีนอนขับก่อนนะ
หมอกานอนเลย
เย็ด โอ้ ที่สองร้อย โอ้ยสุดสุด
ไอ้ไอ้ข้าเจ้าอยู่นี่แรง
สุดอีหลี ขอ
ใส่เกียร์จังเลย
ขออีกรอบครับขออีกรอบตรงนี้ครับ
เนี่ย
อีกรอบอีกรอบ
เกียร์
ได้ไรอยู่หันละ เย็ด อุ้ยดัน อุ้ยสายเลยว่ะ ตบกี่สามสายเลย
อ๋อไอ้น้ำมันโซมันแตก
นี่ กูเรียงเลยสิ เอาว่ะ เย็ดฟังเลยเสียง <laughs> เออ เออ แรงไม่แรงถามใจเลยดูครับพร้อมบัวครับ หาหาหารถวิ่งไหมครับ
พร้อมบวก
อยากได้รถวิ่งไหมครับ ลองกับเว็บไอ้คันสีดำคันนี้ไหมครับเนี่ย
โอ้ยสัว
โอ้สีสูว่าทันยังนำมาทันเลย
เอา สองสองจังหวะกับสี่จังหวะนะครับ <laughs> โอ้ลูกหาหกขุดยานยังเอา ลองไหมครับลองไหม
ว้า
ครับ
โอ้สู
ถ้าใครอยากอยากให้ อาร์ ซี คันนี้ลองกับเทพคันนี้
ไม่
รอดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาจับให้ดู
ฟ้องกับฟ้องฟ้องกับฟ้องเดิม
เออ
ไอ้
อันนี้ก็เดิม
เอาแล้ววันนี้
ฟ้องเดิมแต่ว่าได้ใส่ใส่ใส่หยังกันเลยอันนี้มีครบ
เออ รอดูครับรอดูเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ
โอ้ รถหนักกว่ามันนี่
อันเบา
นี่